เป็นเดือนอย่างเงี้ย บางทีมันก็ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราแล้วฮานิบะเห้ยวันนี้เราอยู่กันริมถนนนะครับข้างหลังเป็นป่า ไม่มีตึก ไม่มีบ้าน <laughs> ไม่มีโซฟานะครับเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเดี๋ยวนี้เรา มีคำถาม ของทีมงาน มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราฟังคำถามมาเลยวันนี้ อ่ะวันนี้ เดี๋ยวมีคำถามของโตเต้โตเต้มีปัญหานะครับปัญหาพบเจอในชีวิตจะมาถามกับพวกเราเดี๋ยวเราจะเป็นคนตอบให้น้องมันเองเดี๋ยวเราฟังคำถามของโตเต้เลย
คำถามของผมเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครับก็อยากจะมาปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆแบบ เออผมมีแฟนแต่แฟนอะ ไปมีแบบว่า ไปมีคนอื่นเงี้ยผมก็เลยอยากปรึกษาว่าเอ้ยควรกลับไปหรือว่า ควรหยุดแค่นี้พอเพราะว่าใจหนึ่งก็ยังรักอยู่แต่อีกใจหนึ่งก็แบบว่า ก็เขาไปแล้วอะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้วแล้วเขาจะกลับมา ขอคืนดีหรือไงกลับมาคุย
ตอนนี้ก็ยังอะ
ยัง
ตอนนี้ก็แบบว่าต่างคนต่างอยู่อะ
ยัง ต่างคนต่างอยู่คุยกันอยู่ทุกวันไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่คุย อ่าปัญหาอย่างนี้เป็นปัญหาทั่วไปปัญหาของวัยรุ่นแฟนมีคนอื่น แฟนมีคนอื่นแล้ววันหนึ่งแฟนจะกลับมาเนี่ยเป็นเราอ่ะเราจะกลับไปไหม มีสองช้อยกลับหรือไม่กลับ ฝั่งผมจะอยู่ฝั่งกลับ ฝั่งกลับนะครับถ้าเกิดแฟนมาขอคืนดีนะในกรณีว่ายังรักอยู่นะไม่ได้แบบว่า ยังไงเขาก็เป็นคู่ชีวิตอะคืออยู่ด้วยกันมาไม่รู้จะกี่ปีกี่เดือนบางทีหลักหลักเดือนอยู่กันเป็นเดือนอย่างเงี้ย บางทีมันก็
เศร้าเศร้า
บางทีบางทีอยู่เป็นเดือนอยู่เป็นปีอะอายุของความสัมพันธ์แต่ละคนไม่เท่ากันอย่างเงี้ยแต่คนคนในคนวงในกันเองอะจะรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ฝั่งผมเนี่ยผมกลับถ้าผมยังรักนะ ถ้าผมยังรักอยู่ยังอะไรอยู่ผมกลับ
แต่ แต่เขามีคนอื่นนะ
ก็เขามีคนอื่นแต่ไม่เป็นไรนี่ก็ถ้าเกิดเขามีคนอื่นแล้วเขาเขายังรู้ตัวว่าเขายังรักเราอ่ะ ก็กลับผมผมกลับนะ เดี๋ยวผมกลับถ้าเกิดเขายังรักเราผมอยู่ เลิกกับผมไปเนี่ยเลิกกับผมไปแล้วแต่มีคนอื่นเนี่ย ในกรณีว่าถ้าเกิดไปกันแล้วแล้วแบบ มันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของเขาไม่ได้ไม่ได้ไปกันนานไม่ได้ไปกันแบบ มันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบผมยังทำใจไม่ได้ยังรักอยู่คิดถึงอยู่ผมก็กลับ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ผมมาถามพี่หรือว่าพี่เอาความในใจของพี่ออกมาพูดวะ
ไม่รู้เนี่ยเหมือนก็ <laughs> ไม่รู้แล้วของมันไอ้เหี้ยมันเอาของตัวเองไปไปตอบไปตอนเนี้ย ไอ้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นนะไอ้สองคนฝั่งนู้นเนี่ยคือเป็นฝั่งที่ไม่กลับยังไงมันก็จะไม่กลับเดี๋ยวรอฟังความในใจของฝั่งนู้น
เปิดเปิด
ไม่เปิด
โม่เปิดเลย
เอาดิ
เปิดเลย
ตอนนี้
เอาเอาก่อน
มึงไม่เปิดกูเปิดเอง หยอกหยอก อะไร
มันมันมันเป็นรอยร้าวในใจอะครับ
ทำไมต้องเสียงดัง
มันเป็นรอยร้าวในใจอ่ะมัน ก็รู้ว่าถ้าเกิดกลับมาเออก็คบกันเหมือนเดิมแต่สุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่า มึงเคยมีคนอื่นอ่ะสุดท้ายมึงก็มีได้อีกอ่ะอย่างเงี้ย เลิกเลิกกันไป ให้เสียเวลา
เอาแต่
แต่มึงก็รักเขาอยู่เปล่า
ถ้าถ้าเขาทำแล้วก็ไม่รักแล้วเปล่าพี่
เฮ้ยแต่กูยังรักอยู่ด้วย
เราไม่อยากรักเขาฝ่ายเดียวไงพี่
ก็กูรักอยู่ว่ะ
อันนี้ของเรื่องเรื่องของใคร
<laughs> ผมพี่ยังจริงจังกันนะเนี่ย
ก็เหมือนเมื่อวานอะ
ฮะ
ก็เหมือนเมื่อวานอะ
เมื่อวานทำไม
แบบว่าไปเที่ยวกันบอกมีคนบอกว่าจะไม่กลับไปแล้วจะไม่กลับจะไม่กลับแต่สุดท้ายก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้คือไปเจอเขา
ไม่ต้องพู
ไม่ต้อง
ดคุณไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเกมกันหมดเลยนะ ออกอากาศเทปนี้แม่งเกมกันหมดอ่ะใคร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 
ไม่มาถ่ายแล้ว
แต่ก็ ก็คือเขาอะใจนึงอะก็อยากกลับแต่ใจนึงอะก็ไม่อยากกลับเพราะว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราเอาใช้เวลาที่กลับไปเนี่ยเอ้ยไปสร้างชีวิตกับคนใหม่เงี้ย มันก็จะแบบว่าเริ่มต้นได้ดีอะไรเงี้ยผมก็ ไม่รู้
ต่อต่อ
แม่งกูกำลังลื่นเลย หายไปหมดเลยความคิดกูจามไปกับสายลมมานู่นแล้ว
เรื่องจ้า
ก็เออก็
โอ้ไม่ดอกลำดวนแต่
เอาไม่เป็นไรให้ให้ให้ โอ้ ชงมาอย่างนี้ เอาเวลาตรงเนี้ยที่กลับไปคบกันน่ะเออมันก็แบบ ไปสร้างใช้ชีวิตกับคนใหม่หรือว่าอะไรได้แต่ในใจนึงก็อยากจะกลับไปเพราะว่าก็ยังรักอยู่ยัง ยังลืมไม่ได้ไงมันก็แบบว่าระยะทำใจเนาะก็ ไม่รู้ว่าเนี่ยอยากจะรู้ฝั่งว่าไปอ่ะ เพราะอะไรถึงให้เลือกให้กูไป
ไปไหน
กลับบ้านดีหรอเฮีย
ไม่อยากให้เพื่อนเป็นตัวเลือกของคนอื่นครับ ถ้าเกิด ไม่เขาเราไม่สามารถรู้ใจของคนคนนั้นได้หรอกว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าเขาอยากกลับมาเพราะว่า อีกฝั่งไม่แน่ใจหรือเปล่า ก็เลยอยากให้เพื่อนไปครับมันไม่อยากให้เป็นตัวเลือกของใคร มันไม่ดี
แต่เรามันฝืนห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้หรอกครับ ถ้าเรารักอยู่อ่ะก็ฝืนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
แต่พี่ยิ่งฝืนพี่ก็ยิ่งเจ็บนะ
ใช่บางคนบางคนบางคนก็ยอมเจ็บเพื่อได้รู้ความจริงแต่ถึงแม้รู้ความจริงยังไงก็แล้วแต่เจ็บแค่ไหนก็ยังจะอยู่กับคนคนนั้นเว้ย มันยังถึงมันยังไม่ถึงจุดที่ยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าจะพออ่ะ รู้ว่าเจ็บรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าทุกอย่างแม่งพยายามจนสุดอ่ะแต่แม่งยังแบบยังเลือกที่จะเจ็บอ่ะถึงแม้รู้ว่าคำตอบจะเป็นยังไงก็ยังเลือกที่จะเจ็บต่อไปไม่ยอมไปเปิดใจให้ใครไม่ยอมอยู่ในโลกของตัวเองที่มันมีความสุขมากกว่านี้ใครๆก็อยากอยู่
รอ รอพี่รอ
รอนานๆก็อาจ
ไม่ รอเฮียอะไรไปร้านเหล้าดิ ไม่ไหวละเศร้าขนาดนี้
เอาละครับ ก็ลองคิดดูใครประสบปัญหาแบบนี้อยู่ลองไปคิดตัวนะว่าจะเลือกกลับไปหรือจะเลือก อยู่คนเดียวและเริ่มต้นใหม่ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองครับ ใช้ซะ ใช้ให้มันคุ้มนะชีวิตถ้าเกิดอยู่เขามันเจ็บก็อยู่ไปอยู่จนกว่ามันจะจนมันจะสุดอ่ะมันจะมีจุดที่สุดอยู่สุดแล้วสุด
ใช่
มันจะมีจุดที่แบบว่า สุดแล้วจริงๆจนแบบ ไปต่อไม่ไหวอ่ะแล้วมันจะเราจะรู้เองว่าเราควรพอตอนไหนนะถ้าตอนนี้ยังอยาก ทำให้เขากลับมาทำไปเต็มทำให้มันเต็มที่ที่สุด อยากร้องไห้ร้องอยากทำอะไรทำให้มัน
ใช่
เอาอะไรที่มันสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเลยครับ
ครับ
เอาใจช่วยใครประสบปัญหานี้อยู่นะครับเอาใจช่วยทุกๆคนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
เดี๋ยวรอนะพี่
อะไร
แต่ตอนนี้ผมโสดนะ
เฮ้
คนดูคนดู
อ้าว
ย
ใช่เหรอวะ
ผมโสดนะโทรมาศูนย์เก้าห้าสี่สี่ห้าห้าตืดตืดตืดไปเดาเอา
ช่อง ช่อง ช่องการโปรโมทอ่ะโปรโมท
เราไปเดา
โปรโมทผมโปรโมทผม
โปรโมท โปรโมทความโสดผ่านคลิปเหรอ
ผมโสดอยู่ ผมโสดอยู่
ครับเดี๋ยวจะเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าจะทำอะไรรอติดตามชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกให้พวกเรา
ตรงไหน กดไลค์กูด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้
อะไรวะ
ตรงนี้อย่าลืมกดได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ